ครับ
15
วันพญาวันนะครับ ปิดนะครับปิดประตูตั้งน้อยครับ
เออมันมีแล้ว
นะจบปิดประตูก่อน
ครับ ดึงมือ อ้าวก็มาต้อมเร็วๆต้อมเร็ว
ร้องเพลงด้วย
ไม่มีกอง
วันฉลองวันยาย
ไม่มีกองกันเลย
ร้องเพลงนะเจ้าด้วย
วันเกิดยาย
ครับ
เออ สุขใจไม่บอกเป็นดี วันที่สีพิเศษเหตุวัดจันทร์สีก็ขอรอรับคำมาแล้วนี่แม่เจียพญาวันกลับมารับมาถึงเรื่องตัวตัวผู้ข้าผู้เราและลำหิตอดีตประเพณีที่เป็นไปเรียบประกอบชูเจ้าลงผ่อนเหนือสังสกาเมื่อน้อมนำมาเจ้าสุขโตสะคณะวัตถุทั้งหลายพระนี้ได้ถวายเป็นการ สาธุสาธุอนุโมทาสาธุอยู่ที่ทุกคนเลย
พร้อมยายประเค้กด้วยเจ้า
เป่าเป่าเป่า เป่าเลย
เป่า โอ้